วิธีการลงทะเบียน Thailand Pass อัปเดตเมษายน 65 ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ GoNoGuide เรามีรวบรวมสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขการเข้าไทยเอาไว้นะครับ ที่ gonoguide.com/reopen นะครับ เผื่อว่าใครฟังที่พูดแล้วจำไม่ได้ก็มาเช็คดูในนี้ได้เลย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ หรือดูตามหน้าจอก็ได้สำหรับเว็บไซต์ของ Thailand Pass ดูตามหน้าจอนะครับ tp.consular.go.th เดี๋ยวจะลงลิงก์นี้ไว้ใต้วิดีโอ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นทางแยกก็คือเดินทางทางอากาศ หรือเดินทางทางบก ซึ่งจริงๆแล้วก็แทบจะเหมือนกันเกือบหมดเลย ก็เดินทางทางบกนั่นก็คือสำหรับทางชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน แต่อันนี้ขอเลือกเป็นทางอากาศนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บก็คือ ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางแยกว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติ แล้วก็จะมีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนด้วย ก็คือพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นหน้าจอคล้ายๆอย่างนี้ วงกลมสีเขียวมีเครื่องหมายถูกนี่ว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จอะไรก็จะมีรหัส 6 หลักมา ซึ่งสามารถเอารหัส 6 หลักเนี่ยเอามาเช็คในตรงนี้ได้ ก็คือใส่หมายเลขพาสปอร์ตกับอีเมล ก็คือถ้ามันผ่านแล้วก็สามารถดาวน์โหลด QR code จากในนี้ได้ หรือถ้าเกิดว่าผ่านแล้วก็จะมีอีเมลส่งไปหาเราอีกเช่นเดียวกัน คือ Thailand Pass เนี่ยไม่มีการขอข้อมูลใดๆ ฉะนั้นถ้าได้รับอีเมลว่าให้แจ้งชื่อนามสกุลวันเกิดหรืออะไร blah blah เนี่ยอย่าไปตอบนะครับ อันนั้นคือหลอกลวง Thailand Pass มีแต่ส่งอีเมล QR code อีเมลรหัส 6 หลักมาเท่านั้น แล้วก็อีกอันนึงคืออีเมลปฏิเสธ ว่าให้ไปแก้ไขเอกสารมีอยู่แค่ 3 อย่างนะครับ ถ้าขอข้อมูลนี้ไม่ใช่นะ แล้วก็ช่องทางติดต่อคืออันนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน contact us เนี่ยก็คือถ้ามีปัญหาก็ติดต่อตามนี้ เดี๋ยววันนี้ออฟจะลงทะเบียนแบบตีคู่กันไปเลย ทั้งของภาษาไทยคือของพาสปอร์ตไทย แล้วก็ non ไทยก็คือสำหรับชาวต่างชาติหรือว่าพาสปอร์ตต่างชาตินะครับ ฉะนั้นอันนี้พาสปอร์ตไทยโอเคก็คือเลือกภาษาไทยกันไป ส่วน non ไทยคือเพื่อนๆที่มีแต่พาสปอร์ตต่างชาติอย่างเดียว ไม่มีพาสปอร์ตไทยหรือพาสปอร์ตไทยหมดอายุ กับชาวต่างชาติเลยก็กดไปก็จะเป็น English โอเคเข้ามาแล้วก็คือเราจะต้องเลือกรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยก่อน ก็จะมี Test and Go มี Sandbox แล้วก็ Alternative Quarantine AQ Test and Go คือข้างบนสุดนะครับ แล้วก็ AQ คืออยู่ข้างล่าง ตรงกลางอ่ะ Sandbox ไม่ต้องสนใจ บางคนอยากเข้าภูเก็ตหรืออะไรก็เข้า Test and Go ได้ คือ Test and Go เนี่ยสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ส่วน Alternative Quarantine คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่งในณวันที่พูดเนี่ย Test and Go คือกักตัว 1 คืนเพื่อรอผลตรวจ ถ้าทราบผลตรวจแล้วก็สามารถออกจากโรงแรมได้ทันที แต่ Alternative Quarantine คือคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยกักตัว 5 วันอยู่แต่ในห้อง ฉะนั้นจะต่างกันแค่นี้นะครับ ก็ Test and Go ฉีดวัคซีนแล้วจองโรงแรมแค่คืนเดียว ส่วน AQ จองโรงแรม 5 คืน ซึ่งก็ทั้ง 2 อันก็เหมือนกัน คือต้องรวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รถรับที่สนามบิน ส่วนภาษาอังกฤษเหมือนกันเหมือนกันเดะ คือภาษาไทยกับอังกฤษเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ว่าภาษาอังกฤษคือสำหรับพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยจะต้องมีส่วนของประกันในขั้นตอนสุดท้าย แต่พาสปอร์ตไทยไม่ต้อง คือพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อประกัน นะพาสปอร์ตต่างชาติซื้อประกันเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วข้างบนนี้คือTest and Go เข้าได้จากทุกประเทศนะครับ AQ ก็ทุกประเทศต่างกันแค่ฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้คือเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ ก็อย่างที่บอกคือ ที่เราต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะลงทะเบียน เพราะถ้ามันขาดอะไรไปเนี่ยเราก็ต้องลงใหม่ ก็มีพาสปอร์ต มีใบฉีดวัคซีนของ Test and Go นะ ถ้าจะกักแค่1คืน ถ้า AQ ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ไม่มีไง ไม่มีใบฉีดวัคซีนใช่ไหมก็ไม่ต้องใช้ ก็คือเฉพาะ Test and Go ที่จะต้องฉีดวัคซีนก่อน แล้วก็หลักฐานการจองที่พักต้องเป็นชา Extra Plus หรือว่า AQ ซึ่งทั้งสองอันนี้ต้องรวมค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รถรับที่สนามบิน เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ เลือก ปุ๊บ ก็จะเด้งเงื่อนไขขึ้นมา แล้วก็มา แตะตรง checkbox ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูก แล้วก็กดยืนยัน คือตามตัวอย่างนี้จะเป็นแบบ Test and Go แต่ว่าของ AQ Alternative Quarantine กักตัว 5 คืนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็เหมือนกันหมด เหมือนกันหมด ต่างกันแค่ใบจองโรงแรมเท่านั้นเอง แต่การกรอกอะไรเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นอ้างอิงเป็นตัวอย่างได้ อันนี้ส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะเลือก Test and Go เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่มนี้ select แล้วก็ กด check box confirm ยอมรับเงื่อนไข หน้าถัดมานะครับ อันนี้จะต้องกรอกตามตั๋วเครื่องบิน ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยเนี่ย ก็ให้เลือกกลับภูมิลำเนา แล้วก็ประเทศต้นทางคือประเทศที่เราขึ้นเครื่องบินออกมา ถ้ามีการต่อเครื่องในประเทศหรืออะไรไม่เกี่ยว ก็คือประเทศที่เราขึ้นเครื่องบินออกมา ประเทศต้นทางคือตามตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็สนามบินแรกที่คาดว่าจะถึงไทยก็คือสนามบินตามตั๋วเครื่องบินเช่นเดียวกัน อย่างตามตัวอย่างก็สุวรรณภูมิกันไป แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินสุดท้าย ที่เข้าไทย ทีนี้วันเดินทางถึงไทยก็ตามตั๋วเครื่องบินคือถึงไทยนะครับ ไม่ใช่วันขึ้นเครื่องนะ วันที่ถึงไทย คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันจะต้องเป็นวันถึงไทยหมด บางทีเราไปจองโรงแรมก็ต้องเป็นวันถึงไทย หรือถ้าเกิดต้องซื้อประกันก็ต้องเป็นวันที่ถึงไทย แล้วก็ตอนเราจองตั๋วเครื่องบินต้องระวัง เพราะว่าการต่อเครื่องในไทยเนี่ย ทำได้แค่เฉพาะไปภูเก็ตและสมุยเท่านั้น หมายถึงว่าจะต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็เฉพาะบางสายการบินเท่านั้น อย่างเช่นถ้าเราจะไปภูเก็ตแล้วต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิตอนนี้ก็จะได้บางกอกแอร์เวย์สแล้วก็ไทยสมายถ้าจะไปสมุยก็ต้องต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิเป็นบางกอกแอร์เวย์สแล้วก็ ต้องเป็นการจองแบบรวดเดียวคือ Single Booking คือต้นทางประเทศเราปลายทางคือภูเก็ตหรือสมุยเลย ห้ามจองแยกเด็ดขาด จองแยกก็คือต้นทางประเทศเราไปทางกรุงเทพใบหนึ่งแล้วก็กรุงเทพไปภูเก็ตหรือสมุยอีกใบหนึ่งอันนั้นไม่ได้ อันนี้ของภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเลือกเป็น travel แล้วก็ที่เหลือเหมือนกัน ต้นทางประเทศที่เราออกปลายทางคือสนามบินในไทย ห้ามต่อเครื่องในประเทศ แล้วก็หมายเลขเที่ยวบิน แต่มันจะต่างกันตรงที่จะมีวันที่ถึงไทย แล้วก็วันที่คาดว่าจะออกจากไทย ซึ่งตรงนี้จะต้องสอดคล้องกับประกันด้วยนะครับ เพราะว่าพาสปอร์ตต่างชาติต้องซื้อประกัน ฉะนั้นต้องเอาเรื่องของประกันให้ครอบคลุมกับวันที่เราได้กรอกเอาไว้ ทีนี้ส่วนของวีซ่าเนี่ย ในนี้ไม่ได้ให้กรอกวีซ่า Thailand Pass ไม่ได้ต้องส่งวีซ่า แล้วก็ไม่ได้ต้องส่งตั๋วเครื่องบินนะครับ เรายังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าตอนเดินทางจริงเนี่ยข้อมูลการเดินทางตรงนี้จะต้องตรงกัน เรื่องวีซ่าถ้าเราใช้พาสปอร์ตต่างชาติ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็จะเข้าไทยได้แบบฟรีวีซ่า 30 วัน คือ ส่วนใหญ่นะ ประเทศส่วนใหญ่จะได้ไม่ได้ได้ทุกประเทศหรอก แต่ส่วนใหญ่จะได้ ก็อาจจะยกเว้นพวกแถบตะวันออกกลางหรือว่าแอฟริกาที่เขาจะไม่ได้ฟรีวีซ่า แต่นอกนั้นได้เกือบหมดนะ ก็ฟรีวีซ่าจะอยู่ได้ 30 วัน เสร็จแล้วเราสามารถต่ออายุได้อีก 30 วัน รวมแล้วไม่เกิน 60 วันนะครับ ต่ออายุได้ที่ตม.ประจำจังหวัดหรือตม.ใกล้บ้านที่เราสะดวกที่สุด โอเคกันไปต่อก็กดลงทะเบียน แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนึง อันนี้ก็กด register แล้วก็กด confirm แล้วก็หน้านี้ต้องกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตของเรานะครับ คำนำหน้าแล้วก็ชื่อนามสกุล วันเกิด หมายเลขบัตรประชาชน อันนี้เฉพาะพาสปอร์ตไทย ที่ต้องใส่แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ ยืนยันอีเมล ต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง เพราะว่าตัว QR code เอยหรือรหัส 6 หลักเอยก็จะส่งไปที่อีเมลนี้ แล้วก็กรอกอาชีพ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วอันนี้จะต้องอัปโหลดรูปพาสปอร์ตด้วย ซึ่งก็จะมีตัวอย่างอยู่นะครับ ก็คือต้องถ่ายพาสปอร์ตให้ชัดเจน ก็แนะนำถ่ายเป็นรูปภาพเอาไว้แล้วก็มาอัปโหลดทีหลัง แต่แล้วก็โอเคกดต่อไป ทีนี้ส่วนของภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย แล้วก็อัปโหลดรูปพาสปอร์ตเหมือนกัน ข้อมูลตามพาสปอร์ตเหมือนกันหมดเลย หน้านี้ก็จะให้อัปโหลดข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ เริ่มต้นมาก็คือตรงเนี้ย ถ้าเคยเป็นผู้ติดเชื้อโควิด-19 และรักษาหายแล้วภายใน 1 ปี ตรงนี้ก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลวันที่เริ่มรักษา แล้วก็จนถึงวันที่เท่าไหร่ตามใบรับรองแพทย์ แล้วก็อัปโหลด รูปใบรับรองแพทย์ ซึ่ง จริงๆเราจะบอกว่าณปัจจุบันนะครับ ที่ณวันที่พูดเนี่ยมีการยกเลิกการตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินแล้ว ฉะนั้นตรงส่วนใบรับรองแพทย์เนี่ยไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่ ก็คือถ้าเกิดคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ แล้วใบรับรองแพทย์ว่าเคยติดโควิดแล้วหายเนี่ยจะได้ใช้ในกรณีที่เดินทางเข้ามาในไทยแล้ว แล้วก็บังเอิญตรวจเจอเป็นบวก เราน่าจะนะครับ ยังไม่มีคน confirm โชว์ให้เขาดูว่าเนี่ยเคยติดโควิดแล้วหาย มีใบรับรองแพทย์แล้ว ฉะนั้นไอ้เชื้อที่ตรวจเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อตาย เผื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องกักตัวเผื่อว่านะครับเอาไม่ได้ confirm แต่การขอ Thailand Pass เนี่ยอันนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วก็อัปโหลดใบฉีดวัคซีนตามนี้ไปตามปกติแต่มันจะใช้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็คือคนไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเคยติดโควิดแล้วหายแล้วก็มีใบรับรองแพทย์และไปฉีดวัคซีนหลังจากที่ติดโควิดอีก1เข็มฉีดก่อนไม่ได้ครับต้องฉีดหลังจากที่ติดโควิด1เข็มบวกใบรับรองแพทย์ก็เทียบเท่ากับคนฉีดวัคซีน2เข็ม ฉะนั้นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนแต่ว่ามีใบรับรองแพทย์แล้วก็ฉีด1เข็มหลังติดโควิด ก็จะมาเข้า Test and Go ได้ อันนี้เราก็มาส่วนของ การอัปโหลดใบฉีดวัคซีนนะครับอย่างที่บอกนะถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยติดโควิดหรือไม่ติดนี่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการขอ Thailand Pass นะครับ ทีนี้เราก็กรอกข้อมูลตามใบฉีดวัคซีนเลย แล้วก็อันนี้ฉีดวัคซีนเข็มที่1ยี่ห้ออะไรก็เลือกกันไปมีครบทุกยี่ห้ออยู่แล้ว อย่าง AstraZeneca เฉยๆหรือว่า Vaxzevria ก็ต้องดูนิดนึง เพราะมันเป็น ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่มันแค่ผลิตกันคนละที่ใช่ไหมหรือ Comirnaty กับ Pfizer อย่างเงี้ยเจ้าเดียวกันแต่คนละชื่อ ก็เลือกดูได้แล้วก็อันนี้คืออัปโหลดใบฉีดวัคซีนถ้าเกิดใบฉีดวัคซีนของใครที่แผ่นเดียวรวมครบทุกเข็มเลยเข็ม1เข็ม2เข็ม3อยู่ในแผ่นเดียวหมดไม่ได้แยกก็ไม่เป็นไรคืออัพใบเดียวกันนี่แหละอัพใส่ไปเลยคือรูปเดียวกันหมดได้เลยทั้งเข็ม1เข็ม2เลย อย่างสมมุติว่าใบหอมเนี่ยกระดาษแผ่นเดียวมี3เข็มก็อัพรูปเดียวกันทั้งเข็ม1เข็ม2เข็ม3และเกิดว่าใครต้องการเพิ่ม QR code ถ้าใบฉีดวัคซีนของใครมีก็ลองแอดดูซึ่งก็จะมีตัวอย่าง แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับอัพหรือไม่อัพเนี่ยก็ระยะเวลาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แล้วเผลอๆบางทีอัพ QR code แล้วมันก็จะขึ้นว่า QR code นี้ไม่ match กับระบบก็คืออัพไม่ได้อีกต่างหากก็มี ฉะนั้นก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ QR code โอเคกรอกให้ครบทุกเข็ม ถ้าเกิดต้องการเพิ่มเข็ม3เนี่ยเพิ่มข้อมูลวัคซีนก็จะมีเข็มที่3โผล่มา ซึ่งทางการไทยเนี่ยไม่ได้ request เข็ม3เลยเขาเอาแค่2เข็มก็พอฉะนั้นก็แล้วแต่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้เสร็จแล้วก็ กดต่อไปได้เลยไอ้ส่วนที่ว่าจะยอมรับให้Thailand Pass เก็บข้อมูลวัคซีนเป็นระยะเวลา1ปีหรือเปล่าเนี่ยจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็กดต่อไปตามตัวอย่างนี้ไม่ได้ติ๊กนะครับ ส่วนหน้าวัคซีนเนี่ยของภาษาอังกฤษก็อันเดียวกันหมดเลยนะครับให้เลือกเหมือนกันหมดเลยอัพเข็ม1เข็ม2อัพโหลดรูปอะไรเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ภาษาเท่านั้น แล้วก็กด next ไปเลย หน้าต่อมาก็คือจะให้อัปโหลดเรื่องของข้อมูลโรงแรมนะครับ ก็เริ่มต้นตรงนี้คือช่องทางการจองเนี่ย ให้เลือกเป็น Cha Extra Plus slash AQ Hotel ก่อน ซึ่งโรงแรมส่วนใหญ่จะเป็น Cha Extra Plus อยู่แล้ว ถ้าเลือกอันนี้แล้วมันไม่เจออะไรก็ค่อยไปเลือก Alternative Quarantine Hotel อีกทีหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ Alternative Quarantine Hotel ก็คือจะอยู่ในกรุงเทพนะเอาเป็นว่าเลือก Cha Extra Plus ก่อน ถ้าไม่เจอค่อยไป Alternative นะครับ แล้วก็ ช่องทางการตรวจสอบคือหมายความว่าการจองของเรานี่คือจองผ่านอะไรมา ถ้าเกิดจองผ่าน Agoda ก็ติ๊กอันนี้ ถ้าไม่ได้จองผ่าน Agoda ก็ติ๊กไม่มี มันต่างกันยังไง มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราไม่ได้จองจาก Agoda เนี่ย ตรงนี้เราก็จะต้องอัปโหลดใบจองโรงแรมด้วย แต่ถ้าเราจองจาก Agoda เนี่ย ตรงนี้สังเกตว่าไม่มีให้อัปโหลดใบจองโรงแรม ก็คือใส่แค่หมายเลข Booking ID ที่อยู่บนใบจอง Agoda แล้วก็กด Verify ตรวจสอบหมายเลขการจองเท่านั้น สรุปว่าจองจาก Agoda ไม่ต้องอัปโหลดใบจอง สำหรับการจองจาก Agoda นะครับ พวกเรา GoNoGuide มีรวบรวมเอาไว้ให้ในนี้ gonoguide.com/hotel นะครับ ก็คือในนี้ก็จะมีระบุราคา แล้วก็มีแยกสถานที่จองที่กรุงเทพย่านไหนหรือว่าพัทยา ก็คือเดี๋ยวดูลิงก์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ gonoguide.com/hotel อันนี้ตัวอย่างใบจองโรงแรม Agoda ที่ต้องใช้คือ Booking ID ตรงนี้ทางซ้ายบนสุดนะครับ แล้วก็ตัวใบจองนะครับ ก็จะต้องระบุตรงนี้ Test and Go Package ส่วนใหญ่เวลาจองเนี่ยมันจะใช้คำนี้เลยนะ Test and Go Package เนี่ยนะ แล้วก็ในนี้จะต้องระบุนี่ไง one RT-PCR test แล้วก็ one ATK test แล้วก็ airport pickup อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะว่าเขาบังคับอะไรแต่ส่วนใหญ่ ถ้ายังให้ตรวจ RT-PCR อยู่เนี่ยก็จะต้องมีระบุ ก็คือเฉพาะวันที่พูดเนี่ยในเดือนนี้ก็ยังต้องมีให้ระบุเรื่องนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าจองห้องอะไรก็ได้ จะต้องจองเป็นห้องที่รวมค่าตรวจแล้วก็ค่ารถที่สนามบิน ส่วนใหญ่จะใช้คำนี้เลย Test and Go Package อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ใบจอง Agoda แล้วกดตรวจสอบการจองหรือเช็ค My Booking สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าผ่านมันจะขึ้นอย่างเงี้ย Booking Confirm ก็คือจบแล้ว ก็เหมือนคำว่าเหมือน Auto Approve แล้ว ก็คือโรงแรมก็จะได้ไม่ต้องมาเช็คของเราอีกต่อไป เพราะตามขั้นตอนแล้วโรงแรมจะต้องตรวจสอบใบจองก่อนที่จะส่งให้กรมควบคุมโรคไปเช็คใบฉีดวัคซีนใช่ไหมถ้าตรงนี้เหมือนกับเขาอัตโนมัติแล้ว ฉะนั้นก็ข้ามขั้นตอนของโรงแรมไปเลย เขาจะได้เร็วขึ้นอีกระดับหนึ่ง ฉะนั้นถ้าจองจาก Agoda แล้วได้ใบจองมาทางอีเมลแล้วเอามาขอ Thailand Pass ได้ทันที แต่ว่าหลังจากนั้นโรงแรมเขาอาจจะส่งอีเมลมาขอข้อมูลใบตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตอะไรก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าโรงแรมจะต้องมารับเราในวันที่เรามาถึงไทย แต่ว่าไม่รีบก็คือเอามาขอ Thailand Pass ก่อน แล้วก็ส่วนโรงแรมเดี๋ยวค่อยทยอยส่งให้ทีหลัง ตามตัวอย่างนี้จะใช้แบบปกตินะครับ แนบใบจอง ก็คือ Agoda เรายกตัวอย่างไปแล้ว ใส่หมายเลขการจองปุ๊บ กดตรวจสอบก็ Auto Approve ได้ทันที อย่างนี้เราเลือกเป็นสมมุติเราเลือกเป็นกรุงเทพ เสร็จแล้วก็ชื่อที่พักอะไรดีก็ของเราที่เราจองเอาไว้ นี่คือเลือกสุ่มๆนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขการจองตามใบจองโรงแรมของเรา เสร็จแล้วก็วันที่เข้าพักเช็คอินเช็คเอาท์ก็ตามใบจองเหมือนกัน นะแล้วก็เลขอ้างอิงการจอง RT-PCR นี่หมายถึงว่าถ้าเกิดใครลงภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยเขาจะให้แยกระหว่างใบจองโรงแรมกับการจองตรวจโควิดซึ่งของภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยจะต้องเนี่ยไปจองตรวจโควิดต่างหากเราจองแค่ห้องเสร็จแล้วตรวจโควิดเราต้องไปจองจากเว็บไซต์การจองของภูเก็ต แล้วก็เราก็เอาหมายเลขจากใบเสร็จค่าจองตรวจโควิดที่ภูเก็ตเนี่ยเอามาใส่หมายถึงกรณีอยู่ภูเก็ตกระบี่พังงาต้องทำแยกนะครับระหว่างค่าห้องกับค่าจองตรวจแต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยเขารวมให้อยู่แล้วในใบจองโรงแรม โอเคแล้วก็ตรงนี้คืออัปโหลดใบ confirm โรงแรมของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เลือกพำนักในประเทศไทย มากกว่า5วันหรือน้อยกว่า5วันอันนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับแล้วแต่ตั๋วเครื่องบิน เสร็จแล้วก็ต้องใส่ที่อยู่ในต่างประเทศ ก็คือที่อยู่ในประเทศที่เราขึ้นเครื่องบินมา แล้วก็เบอร์ในต่างประเทศแล้วก็บุคคลติดต่อกรณีฉุกเฉินก็คือแค่ชื่อกับเบอร์โทร อ๋อตรงนี้ต้องเป็น country code นะครับ ไม่ต้องใส่บวกเพราะมันมีอยู่แล้ว country code ของประเทศนั้นๆอย่างของไทยก็ต้องเป็น country code เบอร์66พอเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ส่วนของต่างชาตินะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกับของไทยเด๊ะเลยเหมือนกับของคนไทยก็เนี่ยชา extra plus slash aq hotel ให้เลือกอันนี้ก่อนถ้ามันหาโรงแรมไม่เจอค่อยมาเลือก alternative quarantine hotel เสร็จแล้วก็ตรงนี้ verify via ก็คือเลือก none ไปเลยถ้าเกิดว่าเราจองโดยตรงกับโรงแรมแต่เกิดจองผ่าน Agoda ก็เลือก Agoda เสร็จแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือเลือกจังหวัดก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยมาเลือกชื่อโรงแรมที่อยู่จะขึ้นให้อัตโนมัติแล้วก็ใส่ booking ID วัน check in check out แล้วก็ต้องอัปโหลดรูปใบจอง แต่ถ้าเกิดจองผ่าน Agoda ก็คือกดตรวจสอบการจองเช็ค booking ได้เลยไม่ต้องอัปโหลดใบจอง แล้วก็อันนี้อยู่ไทยแลนด์มากกว่า5วันใส่ที่อยู่อะไรเบอร์โทรอะไรเหมือนกันเลยแล้วก็กด next นี่คือหน้าเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ กรณีพาสปอร์ตไทยคือจบแค่นี้ ที่เหลือก็คือเอกสารเพิ่มเติมหมายความว่าใบ ที่จะแนบเพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าเกิดใครที่ใบฉีดวัคซีนชื่อนามสกุลไม่ตรงกับพาสปอร์ตหรืออะไรสักอย่างไม่ตรงกับพาสปอร์ตยกเว้นตั๋วเครื่องบินเนี่ยเราไม่ได้ต้องส่งอยู่แล้วฉะนั้นถ้าชื่อในตั๋วเครื่องบินไม่ตรงก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวแค่ใบฉีดวัคซีนชื่อไม่ตรงกับพาสปอร์ตเราก็ แนบเรื่องของหลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลมาจากทางนี้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครลงภูเก็ตที่จะต้องไปจองตรวจโควิดต่างหากก็ มาอัปโหลดใบเสร็จการจองตรวจโควิดที่ภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยก็มาอัปโหลดในนี้ ก็คือส่วนมากก็ไม่ได้อัปโหลดอะไรนะครับก็ กดต่อไปได้เลยก็คือถ้าจะทำก็คือเฉพาะอย่างที่บอกใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรเฉยๆหรือเอกสารอะไรที่มันจำเป็นแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจะมีนะก็กดต่อไปปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นสุดท้ายแล้วก็คือสรุปข้อมูลที่เราได้กรอกมานะครับเช็คว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องทั้งหมดแล้วก็กดบันทึกข้อมูล เสร็จแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับ รหัส 6 หลักเหมือนที่บอกไว้ตอนแรก แต่นี้ก็คือจบแล้วที่เหลือก็คือรอประมาณ 3-7 วัน ก็จะมีอีเมล QR code ส่งมา ก็คือถ้าเกิดใครที่ใจร้อนกลัวว่าจะไม่ได้ก็คือถ้ารอไปเกิน 3-4 วันแล้ว แล้วยังไม่มี QR code ส่งมา ก็อาจจะลองกรอกใหม่อีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็ติดต่ออีเมลส่วนกลางตามหน้าแรก Thailand Pass แล้วเกิดใกล้วันเดินทางแล้วจริงๆ อีก 3-4 วันจะเดินทางแล้ว ยังไม่ได้ QR code เลยก็ติดต่อสถานทูตด้วยก็ได้ ถ้าใกล้เวลาแล้วเขาจะทำให้ แต่เกิดติดต่อล่วงหน้านานๆ เขาจะบอกว่าให้ไปติดต่อส่วนกลาง อันนี้คือหน้าสุดท้ายก่อนสุดท้ายในส่วนของชาวต่างชาตินะครับ ที่บอกไว้ตอนแรกว่าจะต้องอัปโหลดเรื่องของประกันนะครับ ตรงนี้เขาจะมีปุ่มว่า purchase now ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อประกันนะ ในวันที่พูดเนี่ยวงเงินก็คือจะต้องไม่น้อยกว่า 20,000 US ดอลลาร์ เป็นวงเงินความคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่ราคานะ ราคาก็คือไม่ถึงพันหรือว่าพันกว่าเท่านั้น แล้วแต่ระยะเวลาที่เรามา อันนี้คือให้กรอกหมายเลขกรมธรรม์นะครับ Insurance Policy Number ก็กรอกตามใบประกันที่เราซื้อมา ส่วนของประกันเนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวมีคลิปนี้วิธีซื้อประกันแบบถูกที่สุดนะครับ คุ้มครองแต่โควิด อย่างเดียว ซึ่งราคาถูกมาก หรือประกันที่คุ้มครองทั้งอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ซึ่งเป็นอันเดียวกับที่ขายใน Thailand Pass นั่นแหละ เดี๋ยวลงลิงก์ 2 อันนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ แล้วแต่สะดวก ถ้าใครเอาแบบถูกสุด คุ้มครองแต่โควิด หรือใครเอาแบบที่คุ้มครองทุกอย่างแต่ราคาโอเค ตรงนี้หลังจากกรอกหมายเลขกรมธรรม์แล้วเนี่ย เราก็ติ๊ก yes ทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันติ๊กมาอยู่แล้วแหละ แล้วก็อันนี้ effective date ก็คือวันเริ่มต้นประกัน ก็ส่วนใหญ่ถ้าเราซื้อใหม่ก็จะเป็นวันที่ถึงไทย เป็นวันเริ่มต้นประกัน แล้วก็อัปโหลดรูปของกรมธรรม์ของประกันนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ ติ๊กยอมรับตรงนี้ ที่เหลือก็เหมือนกันกับของคนไทยแล้วก็คือเอกสารประกอบอย่างที่บอกไป แล้วก็กด next เหมือนกันนะครับ ทบทวนข้อมูลแล้วก็ submit นี่ก็จะขึ้นรหัส 6 หลักเหมือนกันนะครับ เหมือนกับของพาสปอร์ตไทยอย่างที่ออฟยกตัวอย่าง แต่อันนี้แค่เป็นภาษาอังกฤษ GoNoGuide เรามีรวบรวมสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขการเข้าไทยเอาไว้นะครับ ที่ gonoguide.com/reopen นะครับ เผื่อว่าใครฟังที่พูดแล้วจำไม่ได้ก็มาเช็คดูในนี้ได้เลย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ หรือดูตามหน้าจอก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้ามีคำถามก็โพสต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย